สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอย Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้าเพื่อไปขึ้นวอร์ดกับเอย ลุคนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราแต่งหน้ายังไง ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาดู ดูอะไร ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ที่เราจะไปแต่งหน้ากัน ไปเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ค่ะแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะ เอยจะใช้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์ก่อน อุ๊ยผิดด้าน นี่ มอยส์เจอไรเซอร์ของมิสมีค่ะทุกคน ก็จะแต้ม ก็คือส่วนมากจะใช้แค่มอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดเลย กันแดดวันนี้จะใช้เป็นของ Biore นะคะ ไม่มีการ warm ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรา ปาดลงหน้าเลย เอ้าหมดแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงผิวกันค่ะ คือแพ็กเกจเลยแล้วแต่ยังไม่เปลี่ยนสักที ไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเรามาดู finish look กัน นี่ก็คือ finish look ของเรานั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วไปดู finish look แบบเต็มๆกันค่ะ